สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับอโหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้รับโทษ แซนเคลื่อนไหวจ่อฟ้องจินสามีหนิงปณิตา ลั่นทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม แซนเคลื่อนไหวหลังจ่อฟ้องจินสามีของหนิงปณิตา ลั่นทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม ดูท่าทางว่าจะไม่จบง่ายๆซะแล้วครับ หลังจากที่ดาราพิธีกรสาวชื่อดังอย่างหนิงปณิตา ได้ออกมาโพสต์ภาพของแซนและกติกที่ถ่ายรูปคู่กันในอินสตาแกรมพร้อมกับบอกว่าดีใจด้วยนะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ ว้าว ยิ้มออกแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้เช่นกัน ว่าความจริงจะปกป้องตัวเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ซึ่งจากนั้นแซนก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์กันไปมา และนอกจากนี้ทางด้านจินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของหนิงด้วยว่า เฮ่ตัวจริงนั่งอยู่ในรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮ่ตัวปลอมนั้นเดินเล่นอยู่แถวบึง แถวสวนสาธารณะ หรืออาจจะเป็นที่มาของคำว่าตัวเงินตัวทองก็ได้ 555 2 คนพอดีเอาไปคนละชื่อ และล่าสุดนั้นทางด้านแซนวิสาพัฒน์ก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมอีกครั้ง หลังจากที่ได้มีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวนั้นได้พาทนายความแจ้งความดำเนินคดีกับจิน สามีของหนิงปณิตา โดยมีการแชร์ภาพข่าว พร้อมกับบอกว่าแซนอโหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย ใช้คำพูดแบบนี้แรงเกินไป แซนเคยทำอะไรให้เหรอคะ เรื่องที่เกิดขึ้นคุณทราบข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถึงได้กล้ามาว่ากันขนาดนี้ สิ่งที่คุณและภรรยากระทำต่อแซน โดยการโพสต์รูปเพื่อให้คนอื่นมาต่อว่า และด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง คิดว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำต่อเพื่อนมนุษย์เหรอคะ ขอขอบคุณข่าวจากสนุก .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ